ก่อนนะคะ ขอทางให้ด้านบนลงก่อน ขณะขึ้นลงรถนะคะ ระวังทรัพย์สินของมีค่าจะสูญหายนะคะ
ค่ะต่างกันมากค่ะแล้วความสะดวกนะคะแล้วก็ส่วนป้อมเก่าเนี่ย คือ มันมีความร้อนและอบอ้าวนะคะตาม แล้วก็ ค่อนข้างจะมีคนสัญจรมานั่งนอนหรือคนจรนะคะมานั่งนอนบ่อยเช้าๆเราต้องมาเตรียมงานเตรียมเตรียมสถานที่ก่อนแล้วก็ ของเนี่ยไว้ไม่ได้ไว้แล้วมันหายอุปกรณ์อะไรเนี่ยเราต้องคอยหอบไปหอบมา ค่ะแล้วก็ร้อนอบอ้าวเรื่องบรรยากาศแต่เราก็ทนนะคะเพื่อเพื่อเพื่อหน้าที่ของเรา ก็ดีค่ะเพราะว่าถ้าเราเย็นอากาศเย็นไม่ร้อนเนี่ยเราก็จะรับมือกับผู้ใช้บริการที่มีที่โดนอากาศร้อนมาได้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 อีกระดับหนึ่งนะคะค่ะเราก็จะ คอยให้บริการประชาชนได้ดีขึ้นนะคะค่ะเราจะได้ไม่หงุดหงิดตามไปด้วยกันค่ะสถานที่ ทำงานเย็นสบายแล้วก็เราพร้อมให้บริการประชาชนมากขึ้นนะคะแล้วเราก็จะเย็นใจเย็นมากขึ้นนะคะเรายอมรับว่าเรื่องอากาศร้อนเนี่ยปีนี้มันร้อนมากบางครั้งก็คงจะมีอารมณ์เราก็เข้าใจผู้ใช้บริการนะเพราะว่าเขายืนร้อนนะแล้วก็รอรถนานเพราะช่วงนี้รถรอนานจริงๆค่ะเราตรงนี้เราก็เข้าใจในจุดระดับหนึ่งค่ะเราก็พยายามที่จะระงับอารมณ์เพื่อให้เราบริการให้ได้ดีที่สุดนะคะ